ปรับเบาะให้ถนัด มือหนึ่งจับพวงมาลัยอ่าแล้วดึง เอาสองมือวางไว้บนพวงมาลัยซิวางไว้ด้านบนตรงนี้
เดี๋ยวขอเลื่อนไปอีกนิด
อ่ะขยับขยับจับพวงมาลัยจับพวงมาลัยหรือจับคอนโซลก็ได้แล้วแต่ อืมได้ยัง ถนัดไหม เวลาเช็คนะครับเอาเอาหลังติดเบาะ แล้วยื่นมือไปด้านหน้าอย่างนี้ ให้ข้อมือให้ข้อมือวางไว้ทั้งสองข้าง โอเค ทีนี้ลองขยับเท้าเอาเท้าวางไว้ที่เบรกไม่ต้องไม่ต้องเบรกนะไม่ต้องกดนะ
ค่ะ
แล้วขยับมาที่คันเร่งไม่ต้องกดคันเร่งนะ
ค่ะ
ขยับไปขยับมาซิถนัดไหม ถ้าไม่ถนัด ดูอาการว่าเข่าปวดไหมเข่าชิดไหม ต้องเลื่อนเบาะไหมถ้าโอเค
ไม่ค่ะ
ก็โอเคมันมีกระดาษอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ค่ะ
หยิบกระดาษออกมามันทำให้เราวางเท้าไม่ถนัดมันลื่นใช่ต้องเอาไปไว้ข้างหลังก็ได้ครับ
ลื่น
อ่า โอเค เดี๋ยวลองขยับเท้าใหม่สิถนัดไหม ห้ามก้มมองมองด้านหน้าเอาเท้าขยับ จับความรู้สึกได้ไหม
ได้ค่ะ
มันห่างไหม
ไม่ห่างค่ะ
ไม่ห่างโอเคงั้นไป ไปขับรถกันครับ